มีคนมาถวายดาบเยอะเลยนะคะ ขอ ให้ลูกเสี่ยงโชคหน่อยนะคะแม่นะคะเรามาที่แหลมแม่นกแก้วนะคะศาลพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนี่นะคะศาลท่านนะคะลูกขอถ่ายหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ ชื่อว่าแหลมแม่นกแก้วจันทบุรีนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของแบบทางเดินทับนะบรรยากาศคือติดริมทะเลเลยนะคะ ใครที่ ผ่านไปผ่านมานะคะ มากราบท่านกันเยอะๆนะมาแบ่งบุญมาให้ท่านกันนะคะ มีคนมาถวายดาบเยอะเลยนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล สร้างเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2525 นะคะ นี่นะคะที่จุดธูปเทียน อันนี้ประวัตินะคะ ศาลแห่งนี้สร้างขึ้นโดยพันเอกจุดๆๆๆนะคะที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2525 ด้วยความเลื่อมใสนะคะ อันนี้คือบุคคลนะคะ มีภาพให้ดูนะคะ โอ้ ขอ ให้ลูกเสี่ยงโชคหน่อยนะคะแม่ แวบ โอ้ อีกหนึ่งตัวนะคะ โอ้อีกหนึ่งตัวนะคะสามตัวตรงเลยไหมอ่ะ โอ้ my god นี่นะคะมีต้นไม้ใหญ่ด้วย ข้างหลังก็คือเป็นทะเลเลย นี่เป็นทะเลแบบนี้เลยนะคะ
แหลมแม่นกแก้วเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ และเป็น
บรรยากาศดีมาก
อันซีนจันทบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และตำนานของแหลมแม่นกแก้ว คือ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่แหลมแม่นกแก้ว มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชริมทะเล ตั้งอยู่ซึ่งเป็นที่สักการะและเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน มีความเชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เคยเสด็จมาพำนักที่นี่ ก่อนที่จะยกทัพเข้าตีเมืองจันทบุรี เพื่อรวบรวมไพร่พลและเสบียงอาหาร ก่อนจะไปกู้เอกราชในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และจิตวิญญาณของผู้คนในพื้นที่ ลักษณะเด่นของแหลมแม่นกแก้ว หาดทรายสีดำเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของที่นี่ โขดหินเรียงราย บรรยากาศเงียบสงบและเป็นธรรมชาติ มีโขดหินเรียงรายสวยงามเมื่อน้ำลง บรรยากาศเป็นทะเลที่ยังคงความเป็นธรรมชาติอย่างมาก ไม่มีร้านอาหารหรือที่พัก อ้างอิงจากข้อมูลบางแหล่ง จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเนาะ มาเถอะค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เป็นหาดลับๆนะคะ แต่บรรยากาศดีมาก